สบายดีทุกคนเนาะ <laughs> คือวันเสาร์นี่ตื่นมาเห็นดรีมเว้าพื้น คลิปนี้ก็สิมาเล่าในมุมมองของข่อยเนาะ เรื่องของดรีมคือกัน อันนี้ต้องย้อนไปประมาณ ตอนนั้นก็เจอกัน 2008 เนาะ ข่อยย้ายมาปากเซ 2008 2008 ก็หลิ้นนำกันก็สิประมาณ 2009 2010 นี่แหละ ถามว่าดรีมเป็นคนจั่งใดแต่กี้ มันเป็นเด็กน้อยเลยแหละแต่คราวนะ เพราะว่าดรีมหา คันให้เปรียบเทียบก็ส่ำน้องข่อยเนาะ ส่ำหำน้อย ส่ำรุ่นน้อง แต่กี้มันหายังน้อยแฮงใด ยังน้อย เวลาข่อยหลิ้นกับมันหา คนอยู่เฮือนข่อยหาฮ้ายตลอด ว่า โอ้ย มึงใหญ่สิตายแล้ว มึงก็ไปหลิ้นกับเด็กน้อยเนาะ อ้าว แต่กี้ย้ายมาใหม่บ่มีหมู่เด้ หลิ้นนำกันแต่กี้ข่อยก็ดรอปเฮียนนะ ดรอปเฮียน พอดีเฮียนมาเข้าเฮียนใหม่อยู่ปากเซก็พอดีทันกันนะ มาบัดนี้ก็เฮือนมันข้างกันเนาะ มันเห็นหน้ากันตลอดก็หลิ้นนำกัน แต่กี้หาบ่ได้ถือกันใด แต่กี้หาเพิ่นหา ดรีมหาเป็นคนมักหยอก เด็กน้อย มักหยอก ด่าพ่อด่าแม่ แม่นด่าพ่อด่าแม่ดอก ด่าป้าคนนี้นะ ข่อยว่า ข่อยเด็กน้อยนะ ข่อยเป็นคนที่แบบบ่ค่อยจะย้านไผนะ เป็นคนขี้ดื้อ บ่ว่าจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็บ่ค่อยจะย้านเลยแหละ แต่กี้จะไปตีกันไหน ไปตีเฒ่าดรีม ด่าป้า เขาไปตีในห้อง <laughs> ตีอะตามภาษาเด็กน้อยนั่นนี่แหละ เพิ่นตีเพิ่นปุ๊บ เพิ่นก็บอกคนอยู่บ้านเพิ่นนั่นแหละ บอกรุ่นอ้ายเพิ่นนั่นแหละ สิมาตีข่อย ห่วย เขาว่าสิมาตีจั่งใด มันด่าแม่เนาะ มันด่านั่นนี่ ข้อยบ่มักนะ เขาว่า ตีก็ตีเลยหั้นแหละ ข้อยก็ว่า แล้วก็เวลาไปหลิ้นมานี่ก็เริ่มสนิทกันเนาะ สนิทกันแล้วก็เวลาไปหลิ้นนั่นนี่นะ เวลามีเรื่องนะ แล้วมันบ่เคยจะมาซ่อยข่อยจักเทื่อ แต่กี้ไปหลิ้นเดิ่นวัด ไปหลิ้นบุญงานวัดนะ มีตีกัน เขาเป็น 10 มันมีสองเทื่อเนาะ มีเทื่อหนึ่ง มีหมอหนึ่งหามีเรื่องอยู่ในวัดหั้นนะ มีหมอหนึ่งมีเรื่อง มีเรื่องข่อยก็พามันไปตีเขา มีข่อย มีเฒ่าดรีม แล้วก็มีบักหนึ่งไปนำนะ ไปตีเขาอยู่ในวัด เขาผัดนักเลงนะแต่คราวนะก็ได้ ไปตีเขามาเนี่ยเขาออกมา เขาสองคน ข่อยก็สามคน โอ้ย เขาว่าบ่ได้ย้านดอก มึงสองคน กูสามคน ตีกันว่าซั่น มานี่บัดตีแท้ๆ ข่อยนี่ไปตีกับเขา บักห่าดรีมบ่ซ่วย สองคนน่ะเขามารุมข่อย โอ้ย ว่าซั่น บ่ซ่วย แล้วก็ไปอีกแต่คราวนั้น ไปงานวัด ไปตีกัน เขาหาเป็น 10 ไปตีกันอีก ข่อยคิดว่าหมู่สิซ่วย บ่ซ่วย ข่อยก็ไปตี ย้านว่าหมู่เจ็บ หลายเรื่องนะ กับบักดรีมนะ หรือว่าบ่ว่าจะไปโรงเรียนบ่ ไปโรงเรียน เขามาตีเพิ่นแต่คราวนั้น แต่คราว ม.5 ม.5 นี่แหละ เขามาตีเพิ่นอยู่โรงเรียน <laughs> มาตีโรงเรียนก็ ไห้ ไปบอกเอื้อยเอ้ยมึงเป็นเอื้อยจังได๋คือบ่ช่วยกูมานี่ข่อยก็อันนั้นเนาะว่าเห็นเขาตีเพิ่นมานี่มีอีกบักนึง มันมาหยอกเพิ่น บักหาเลิกโรงเรียนน่ะมันมาหยอกเพิ่นมันมาโดดยู่เพิ่นอีสังนี่แหละข่อยเฮาบ่จักว่านี่ข่อยเฮาบ่จักว่าบักนะมาหยอกเพิ่นข่อยคิดว่ามันสิตีเพิ่นข่อยก็แล่นเข้าไปช่วย ว่าบักน่ะสิตีเพิ่นสุดท้ายมันบ่แม่นว่าหยอกกันสุดท้ายเขาให้สิมาตีข่อยซ้ำบัดนี้อ้าวข่อยว่า ขี้ย่อยนะแต่คราวนั้น แล้วก็เรื่อง ตะกี้นิสัยมันก็บ่ได้เป็นจังซี่ดอกบักดีมข่อยหานิสัยแบบนี้อยู่แล้ว ลิ้นน้ำไปลิ้นไปลิ้นมามันมาติดนิสัยแบบข่อยบัดนี้ <laughs> มันติดนิสัยแบบข่อยก็เลยเป็นแบบขี้ดื้อไปเลยนะไปลิ้นน้ำกันแต่เถื่อนี่พ่อแม่นี่จนมาให้ลิ้นน้ำกันนะเขาไปลิ้นเฮือนมาแต่เถื่อนี่พ่อมันนี่จนมาให้นะ บ่ว่าจะเป็น รถพ่อมันดีๆนี่นะเอามามั่ง <laughs> เอารถพ่อมันมามั่งแล้วก็ขี่ไปให้ตำรวจกักนี่นะรถดีๆไปมั่งออกมั่งจนเบิดเหลือแต่ห่างมันแล้วก็ไปขี่ อุ้ยขอว่าหุ่นเนาะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องอยู่ห้องเรียนบ่เรื่องห้องเรียนนี่ก็คือมันเล่ามาหั่นแหละ มันเป็นแบบถึงขั้นว่าขี้ดื้อนั่นนี่ดอกมันก็ขี้ดื้อแฮงหั่นแหละ สิเคยสิบ่เอาเครือตดหมา ขึ้นห้องการเอาเครือตดหมาน่ะเอาไปใส่ในกระเป๋าเครือต้นหมาไปใส่ในกระตุกน้ำแล้วก็ไปเลาะบีบใส่คนแต่ละ อยู่ห้องเรียนนะบีบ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 ใส่ดังเขานะอาจารย์ก็จนหายนะเขียนใบสำรวจย้อนนะ หลายเรื่องนะที่มันหุนแฮงนะ มันเรื่อง หรือว่าจะเป็นเรื่องคันนั่งอยู่ทางหลังผู้หญิงนี่นะแบบหมู่สนิทกันนี่นะบ่ได้นั่งอยู่ซื่อๆได้เอามือนี่ไปดีดใส่เสื้อซ้อนเขา <laughs> หยอกผู้หญิงนี่นะแบบหยอกหมู่สนิทกันนี่นะโอ้ยแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบห้าสุดก็คือ การจับสลาก การจับสลากวันคริสต์มาส ข่อยกับมันนี่คนอื่นนี่ซื้อของขวัญนี่แพงเป็นแพงเลยจับสลากนี่ พวกข่อยนี่บ่ได้ซื้อเกลือ ซื้อเกลือห่อใส่กระเป๋า ห่อใส่กระเป๋าซื้อเกลือนี่ห่อใส่กระเป๋า ห่อใส่ของขวัญนี่นะแล้วเอาไปแลกเอาของขวัญดีๆกับเขาบัดเวลาเขาจกสลากถึงเฮานี่นะเขาได้เกลือห่อหนึ่ง บัดที่เฮาหาจกสลากได้ของขวัญบักดีๆหนึ่ง ปีต่อมาเนี่ยเขาจนบ่ให้หลินนะจกสลากนี่ <laughs> ย้อนว่าพวกนี้เขาแบบตัดออกเลยบ่ให้หลินเลยนะความว่ามันขี้ดื้อแฮงนะ แล้วก็หลังจากเวลาผ่านไปโดนเนาะ บ่าวดรีมก็เริ่มเป็นบ่าวบัดนี้โอ้ยแต่คราวเพิ่นเป็นบ่าวนี่ก็หนุ่มฮอตเด้ขี่รถดรีมได้แต่คราวน่ะซื้อดรีมนี่ก็เสือกขี่รถดรีมอีก ฮอตขนาดโอ้ผู้สาวนี่อยากว่าเพิ่นเปลี่ยนหน้าตลอด เปลี่ยนหน้าซ้อนผู้สาวไปนำนี่เปลี่ยนหน้าตลอดแต่คราวนะใส่เสื้อน่ะเด้ใส่เสื้อบอดี้เกิร์ฟมันไฮโซเด้เพิ่นได้ใส่เสื้อบอดี้เกิร์ฟก่อนหมู่ โอ้ยความว่าอันนั้นนะความว่าไฮโซขี่รถดรีมขี่รถจักรก่อนหมู่อีก ผู้สาวนี่เปลี่ยนหน้าตลอดหลังจากนั้นมากะหลังจากเปลี่ยนหน้ากะ <laughs> แต่เพิ่นก็บ่กล้าดอกยังน้อยเด้ยังน้อยแต่บ่กล้าแบบหยอกซื่อๆแต่บ่กล้าไปมีหยังกับเขาหั่นน่ะข้อยก็เลยแบบแนะนำว่าเออเขามึงอยากมีประสบการณ์มึงก็ไปลองผู้สาวขายบริการติ ติดผู้สาวขายบริการบ่าวดรีมแต่คราวนะโอ้ยอยากว่าแรงมานี่ไปทุกมื้อ ไปหาสาวขายบริการนี่นะ ไป <laughs> แต่ก็บ่ได้มีหยังกับเขาได้ไปหยอกเขาไปหยอกไปอุ้มไปหอมเขานั่นนี่นะโอ้ยมีเงิน20-30 พันไปห้านผู้สาว ไปห้านผู้สาว <laughs> ผู้สาวบ่ได้ก็กินนี่เทื่อหนึ่ง 40-50 พัน ย่างออกมานี่ถือบัตรถือนั่นถือนี่ออกมานำ โอ้ยอยากเว้าหุ่นแฮง เรื่องผู้แสกผู้สาว ตอนนี้เขามาหับสร้างนะทุกคนเนาะเดี๋ยวโทรหาสร้างก่อน เดี๋ยวโทรหาสร้างก่อนเล่าเรื่องได้อีกเรื่องบักดีมนี่มันหุ่นแห้งนะแล้วก็เป็นคนขี้หวง ให้ได้ตะกี้ เวลาไปหลินน้ำกันเนี่ยคอยก็จนรำคาญแทนพ่อมันนะ ไปหลินน้ำกันนี่ให้มันยังเด็กน้อยเด้ ย่านพ่อเอาเมียใหม่ ย่านพ่อเอาเมียใหม่โอ้ยให้หวงขนาด แล้วก็มันมีเอื้อยผู้หนึ่งเนาะคือทุกคนเห็นแหละเอื้อยดีมเนี่ยโอ้ยงามขนาด งามงาม เวลาไปหลินเฮือนมันยำได้นี่คอยมากเวลาไปหลินเด็กๆมาแล้วก็ไปหลินเฮือนมันเนาะแล้วก็ไปนอนเฮือนมัน ผิดกันกับเอื้อยนี่เกือบจะว่าตลอดเป็นคนที่บ่ถือกันกับเอื้อย แล้วมันก็ตลกดีเวลามันผิดกับเอื้อยนะคอยหัวควันตลอดเวลามันตีกันกับเอื้อยมันนะปุ๊บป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 ะมันกับเอื้อยนะอุ้ยผู้สาวสมงามแท้ โอ้ยหุ่นแห้งหลายแต่ว่ามันก็เรื่องนิสัยดีนี่บอกก็ดีแต่ข้าวนะถ้าบ่มีดีมข้อยก็อยากว่าเฮียนบ่จบแต่ข้าวนะข้อยมายากมาใหม่ๆเนาะ รถก็บ่มีนะขี่รถถีบไปเที่ยวรถถีบไปโรงเรียนหั่นแหละจนจบม.7 ก็ยังขี่กับมันจนจบม.7 เด้ ไปเฮียนนำมันนี่จนฮอดม.7 ขี่รถจักรไปนำมันนี่จนฮอดม.7 เพราะว่าเป็นคนที่บ่มีรถจักร แล้วก็เป็นคนที่แบบฮอดไอโก
เออ เออเออเอาไป
แล้วก็เป็นคนที่แบบหลิ้นนำกันตลอด หลิ้นนำกันแต่น้อย ก็บ่น้อยดอก จนมันมาใหญ่พี้ มันมาใหญ่หว่างประมาณปี 2010 2011 มันก็ยังน้อย มันมาใหญ่พี้นะ ปี 2015 2016 พี้ มันเริ่มมาใหญ่ เริ่มเป็นบ่าว เริ่มมักผู้สาวนะ แต่กี้ก็เด็กน้อย ขี้ไคเอิบอยู่ ไปหลิ้นนำกันนี่ เกาหัวที่รังแคคุลงวาบ วาบ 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 ติดเกมเนาะ แต่คราวนั้นก็หาเงินนี่แหละ เก็บเหล็กเก็บกระป๋องนี่แหละไปหลิ้นเกม เก็บเหล็กเก็บกระป๋องไปหลิ้นเกม แล้วก็เป็นคนขี้ดื้อนะ มันมีฮ้านขายบริการเนาะ อยู่ข้างเฮือนข่อย แต่กี้เฮือนป้าข่อยนะ ฮ้านผู้สาวเวียดขายบริการ แลงๆ มานี่บ่ได้เฮ็ดหยังเด้ คือเด็กน้อยคนอื่นนี่แลงๆ มานี่เขาจะไปเตะบอกเตะบาน เฮ้อ ข่อยกับบักดรีมนี่ไปส่องเบิ่งเขาอาบน้ำ <laughs> ไปส่องเบิ่งเขาอาบน้ำ แล้วก็บ่แม่น หลังจากนั้นส่องแล้ว แล้วก็ไปบอกคนอื่นนะว่า เออ ผู้สาวอาบน้ำ ไปส่อง ไปส่อง ว่าซั่น เด็กน้อยเบิดบ้านไปส่องเบิ่งผู้สาวอาบน้ำหั้นนะ มันเป็นฮ้านผู้สาวขายบริการหั้นนะ แล้วก็มันมีห้องน้ำเขา แล้วก็พากันไปส่อง ไปส่องเบิ่งเขาอาบน้ำ อ้าว รถบ่หวิดบ่นี่ เดี๋ยวยับให้เขาก่อนเนาะทุกคนเนาะ ไปส่องเบิ่งเขาอาบน้ำ ส่องเบิ่งนี่เขาจนอันนั้นนะ เขาจนสาดน้ำใส่ตานะ โอ้ เขาว่าหุ่นแฮงขนาด เขาว่าหุ่นยังว่าเขาจนบ่ให้หลิ้นนำกันนะ ข่อยกับมันนะ พ่อมันก็จนบ่ให้หลิ้นนำกันนะ บ่ต้องหลิ้นนำกันเด้อ พ่อมันว่า หลิ้นนำกันแล้วมันขี้ดื้อ มันหุ่นแฮงหลาย บางทีไปซื้อเครื่องกับฮ้าน มันมีฮ้านป้าทางหน้าแล้วเว้าบ่ม่วนนะ ฮ้านป้าทางหน้าแล้วเว้าบ่ม่วน เวลาไปซื้อเครื่องนี่นะ ไปดึกขี้หินใส่เฮือนลาว ค่ำมาเนี่ย แลงมานี่นะ ข่อยกับบักดรีมนะ จอบอยู่หน้าเฮือนเด้ ไปดึกขี้หินใส่เฮือนเขาแล้วก็แล่นเข้าเฮือน เขาว่าหุ่น ขี้ดื้อแฮงนะ บางเทื่อก็ไปเลาะ เอาปืนกระตุ้มนี่เลาะยิงหมา แต่คราวนั้นบ่ฮู้เด้ เฮายังน้อยเด้ บาป บาปรถล้มจนหมุ่นเบิด ข่อยนี่ก็เจ็บเบิด บักนั่นก็แข้วออก เขาว่าหุ่น นี่เนาะทุกคนเนาะ EP 1 คือกันนี่ EP 2 แฮงหุ่นกว่านี้เรื่องบักดรีมนะ เดี๋ยวเฮาพาช่างไปซื้อเครื่องก่อน เจอกัน EP 2 เด้อ บ๊ายบาย